พบกันอีกครั้งในรายการซ่อมง่ายๆไม่มีกั๊กกับช่างโฮยังอยู่กับการซ่อมพัดลม ซันชิโร่ FS ยี่สิบ กันต่อหลังจากช่วงที่แล้วเราได้ทำการประเมินอาการเสียรวมถึงประเมินราคาแจ้งลูกค้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วคลิปนี้เราก็จะมาทำการเปลี่ยนบูชเปลี่ยนแกนเปลี่ยนผ้าซับน้ำมันเปลี่ยนสีตามที่เราได้วิเคราะห์กันเอาไว้ในช่วงวิเคราะห์อาการแล้วสุดท้ายเราจะมาสรุปผลการซ่อมกันว่าที่เราซ่อมไปเนี่ยกลับมามีชีวิตชีวาได้อีกครั้งขนาดไหนเราไม่รอช้าครับเราไปพบกันในช่วงลงมือทำ
ช่วง ลงมือทำ
แกนที่มันเปิดน้ำมันเนี่ยเราใช้บีดออกครับเพื่อที่ว่า เวลาที่เราดึงแกนออกเนี่ยมันจะได้ไม่ติดครับไม่ติดตรงนี้จะได้ไม่ช้ำนะ นี่ครับบูสขนาดสิบมิลนะครับครับรุ่นนี้ก็เป็นแกนขนาดสิบมิล เทอร์โมฟิลอยู่ในนี้นะครับไม่ต้องเปลี่ยน นี่ฮะตัวนี้นะครับเนี่ยก็ดูถ้ามันดำเข้าไปในผิวเหล็กแบบนี้หน้าตามันจะเหมือนกับ ไหม้เข้าไปในเนื้อเนี่ยสำหรับผมเนี่ยเปลี่ยนนะครับผมเนี่ยเปลี่ยนเลยนะครับส่วนใครจะไม่เปลี่ยนจะลองขัดจะอะไรก็แล้วแต่เลยนะครับแต่ว่าผมส่งลูกค้าเนี่ยนะผมจะเปลี่ยนหมดเพื่อความสบายใจนะครับ ครับเริ่มจากแหวกบูสเนี่ยฮะให้มันไปด้านใดด้านหนึ่งก่อนนะฮะเราก็เสียเอาข้างนอกนี้ออกมาก่อนนะฮะเนี่ยฮะ ครับบิดเบาๆนะฮะ บิดรอบๆนะครับ บิดให้รอบๆนะครับบิดให้รอบๆนะครับนี่ฮะ นะฮะบิดเนี่ยขึ้นมาฮะให้มันโก่งตัวขึ้นมาเองฮะฮะให้มันเอียงไปให้มันเกิดช่องว่างนี้ฮะ นะฮะแล้วก็บิด อันนี้มันไม่แน่นนะฮะก็ชั่วหน่อยข้างชั่วหน่อยมันออกทางนี้ได้นะ นี่มันออกทางนี้ได้ได้ไหมผมงัดเหมือนนี้เลยนะครับงัดมาอย่างนี้เลยนะฮะนี่ งัดมาอย่างนี้เลยนี่นะ งัดมาอย่างนี้เลยนะครับนี่ให้มันเฉียงออกมาเลยนะนี่ครับเอาบูทใส่ไว้ก่อนนะ ซับน้ำมันเนี่ยครับมันจะคับหน่อยนะฮะ ฉะนั้นนะครับเพื่อนๆก็ตัดออกไปเลยนี่ นี่ฮะตัดออกไปเลยนะครับแล้วก็ใส่เข้าไป นะใส่เข้าไปนะครับอยากใส่สองชิ้นก็ใส่สองชิ้นได้นะฮะแล้วแต่นะครับ นี่ก็ใส่ใส่ก็ใส่เฉียงกลับไปอย่างนี้นะ นี่นะเฉียงกลับไปอย่างนี้นะฮะ ก็ลงไม่ยากนะครับลงไม่ยาก รุ่นเก่าๆเนี่ยนะครับเขาจะไม่ได้ทำมาให้ เรามีปัญหากับการถอดหรือใส่บูชนะครับแต่รุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาจะทำมาให้เราเนี่ยมีปัญหานะกับการใส่บูชกันนะครับนี่ฮะอันนี้มันไม่แข็งมากอันนี้นิ่มอยู่อันนี้นิ่มอยู่ฮะก็จับมันงออย่างนี้ก็ได้นะง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็วางไปอย่างนี้นะครับวางไปอย่างนี้นะครับแล้วก็หาเอาข้อต่อสี่หุ่นนั่นนะฮะเนี่ย เนี่ยนะครับนี่ครับใส่ไปเงี้ยแล้วก็ตี ครับแน่นเรียบร้อยนี้ต้องแน่นนะฮะต้องแน่นนะครับนี่นะบิดไม่ไปนะฮะต้องแน่นนะครับนี่ ต้องแน่นๆฝืดๆนะครับฝืดๆนะฮะโอเคครับด้านหลังก็วิธีเดียวกันแหละครับผมวิธีเดียวกันนะฮะวิธีเดียวกัน นะก็ทำให้มันเกิดช่องว่างใต้ นะนี่ใต้นี้นะใต้ล้อเนี่ย แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ นะฮะบิด ทำให้ปากนี่มันอ้าขึ้นมาก่อนดีกว่านะฮะนี่อย่างนี้นะครับนี่อ้าให้มันอ้าขึ้นมาอย่างนี้นะอ้าอ้าหลุดเลยนะหลุดเลยแต่ไม่แตกค่อนชั่วหน่อยนะครับ นี่นะออกมาแล้วนะครับ นี่ก็นะครับ นะตัดผ่ามันหน่อยนะครับเพราะว่าผ้าซับน้ำมันเนี่ยนะครับชิ้นมัน รูมันเล็กนะครับรูมันเล็กนะครับน้ำมันนี่ก็เป็นน้ำมันเครื่องนะ เสริมเรียกว่าเสริมนะฮะเสริม ครับบูทลูกหลังนะฮะใหญ่กว่าบูทลูกหน้านะครับฉะนั้นไอเนี่ยต้องหุบลงไปเยอะกว่านี้นะฮะเราต้องไปตอกพื้นปูนเลยให้มันลงไปเลยนะครับไม่งั้นเนี่ยนับมันใส่ไม่ได้นะบูทลูกมันไม่เท่ากันนะครับเนี่ยฮะ ตีให้มันหุบลงไปอีกนะครับให้มันหุบลงไปมากๆเลยนะครับเราต้องใช้แป๊บตีนะฮะตี นี่ฮะกดลงไปนะครับ นี่ฮะ แน่นหรือยังครับแน่นหรือยังครับแน่นแล้วนะฮะแน่นแล้วนะครับนี่ นี่ แน่นเลยนะฮะ เนี่ยแน่นเลยนะฮะเนี่ยครับฝืดเลยนะครับนี่ฮะ ก็ต้องลงให้ได้แบบนี้นะครับมันถึงจะใช้ได้นะครับตีพับลงไปเยอะๆนะครับเพราะว่าบูสเนี่ยนะครับบางทีเราหาไม่ได้คนก็เนี่ยเดือดร้อนมากเลยนะฮะบูสเล็กนะฮะลูกนึงกับใหญ่ลูกนึงมันใหญ่มากนะครับรุ่นนี้มันไม่ได้มีไว้นะครับไม่ได้ซื้อไว้นะครับวิธีการแก้ปัญหาง่ายๆนะครับกับบูสที่ลูกใหญ่นะครับ ก็กดปากลงไปให้สุดนะให้สุดเลยนะครับก็จะใช้ได้แบบนี้นะครับ แกนนะครับตัวนี้นะครับเวลาเปลี่ยนทำไงดีนะครับอ่าก็ถ้าไม่มีหลักให้ยึดนะครับไม่รู้จะยึดหลักไหนนะครับก็ยึดหลักนี้ฮะนี่ ง่ายๆนะวัดอย่างเงี้ยนะครับเอาอันนี้ออกมาก่อนแล้วกันนี่ อันนี้ส่วนมากจะหักไม่เป็นไรนะฮะใช้แบบธรรมดาก็ได้นะครับนี่ นี่ฮะก็ยึดแบบนี้นี่นี่ฮะเข้ามานะครับแล้วเราก็ทำตำหนิไว้ทำตำหนิไว้เขาเซียนแล้วเขาก็ไม่ต้องนะเขาก็ไม่ต้องนะครับแต่เราไม่เซียนเราก็แบบนี้ได้นะครับมือใหม่ก็เรียกว่าหาหลัก ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับอย่างนี้นะครับนี่ฮะ ได้ อ่ะโอเคนะฮะเอามาดูกันว่ายาวเท่าไหร่ ซันชิโร่นะครับรุ่น FS ยี่สิบ นะครับคือยี่สิบนิ้วนะแกนยาวนะ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าห้า นะ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ผมก็มีนะอันนี้นะแต่ว่าเดี๋ยวมันมีอยู่อันเดียวเดี๋ยวเผื่อใครเขาอยากจะได้ขึ้นมานะครับผมก็จะไม่มีขายเดี๋ยวผมก็จะใช้เป็นอ่ายี่สิบเอ็ดแทนนะใช้ยี่สิบเอ็ดแทนสั้นกว่าหน่อยใช้ได้นะครับใช้ได้ครับ นี่ครับ ก็ใส่เข้าไป แล้วก็มาวัดดูนะนี่นะครับก็ประมาณว่าแบบนี้นะนี่ เนี่ยประมาณว่าแบบนี้นะครับนี่นะครับอย่างนี้นะครับสั้นกว่ากันนิดนึงไม่เป็นไรเพราะว่าแกนนี้มันสั้นกว่าอยู่แล้วนะครับ ดูระยะทุ่นนะครับว่าได้ไหมนะฮะอันนี้มันสูงไปนิดหนึ่ง ดูสูงไปนิดหนึ่งนะนะฮะ บ่าตรงเนี้ยนะฮะบ่าตรงนี้นะฮะ ต้องพอดีกับขอบนี้นะครับอ่ะสูงไปนิดนึงก็เอาแหวนรองออกนะครับ โอเคพอดีเป๊ะเลยนะครับนี่พอดีเป๊ะเลยนะฮะ มือฮะสายไฟก็จะมีร่องให้ออกตรงนี้ฮะร่องเขาจะมีร่องให้ออกตรงนี้สายไฟครับ บางรุ่นก็ไม่มีนะบางรุ่นก็มีเราก็สังเกตเอาแล้วกันนะ แบบนี้มันก็ทำงานง่าย เพราะให้บูทมันให้ตัวนะครับดึงนะเยอะไปเห็นไหมครับเยอะไป ก็ต้องใส่แหวนหลังเนี่ยเพิ่มนะครับเพราะว่า บูทลูกหลังเนี่ยของเราเนี่ยใหญ่กว่าเขาเล็กกว่าเขานะครับ นี่นะครับ ครับนี่ครับประมาณมิลหนึ่งนะครับนี่นะครับถ้ามันดึงได้ด้วยนะครับนี่นะครับโอเค ครับ C จะตัวเล็กตัวใหญ่กว่ากันก็ไม่เป็นไรนะครับความสำคัญมันอยู่ตรงที่ค่าแรงดันตรงนี้นะครับแล้วก็ ค่าความจุนะครับเท่ากันก็ใช้ได้แล้วนะครับตัวมันจะเล็กกว่าใหญ่กว่ากันก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ ครับเดี๋ยวเปิดลองดูเลยครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการซ่อมพัดลมซันชิโร่รุ่น เอฟ เอส ยี่สิบ ขนาด ยี่สิบ นิ้ว ก็ผ่านไปด้วยการเปลี่ยนบูชเปลี่ยนแกนเปลี่ยนผ้าซับน้ำมัน แล้วก็คอนเดนเซอร์นะครับตัวนี้ทำในราคา สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับเป็นยังไงครับได้ความรู้กันไปบ้างหรือเปล่ามากน้อยแค่ไหนก็คอมเมนต์บอกกันมาบ้างนะครับจะได้มีกำลังใจในการที่จะทำคลิปในครั้งถัดๆไปให้กับพวกเราได้ดูกันใครที่ไม่มียังไม่มีไขควงไฟฟ้าแล้วอยากจะมีนะครับก็แนะนำตัวนี้เลยนะครับราคาไม่แพงนะครับราคาไม่แพงนะครับเจ็ดร้อยเนี่ยมีทอนนะครับก็ลองสั่งซื้อกันดูนะครับก็หรือใครไม่มีก็ถามผมก็ได้หรือว่าในตะกร้ามุมซ้ายมือด้านล่าง นะครับก็ใช้ดีแน่นอนนะตัวนี้ใช้ดีแน่นอนราคาเนี่ยเป็นราคาที่ไม่แพงนะครับแต่แรงเกินราคา สำหรับวันนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้คลิปหน้าเราจะมีอะไรให้ดูกันอีกกดติดตามกันเอาไว้กดถูกใจปักหมุดเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วเราไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ